เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวตอนชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะเกษตรอำเภอยานตาขาวจังหวัดตรังผลิตขยายเชื้อราเมตาไรเซียมเพื่อใช้ในการกำจัดไข่ตัวหนอน ดักแด้และตัวเต็มวัยของด้วงแรดศัตรูปาล์มน้ำมันนายนนทพลหน้าพ่อเกษตรอำเภอยานตาขาวพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอยานตาขาวผลิตขยายเชื้อราเมตาไรเซียมเพื่อให้นายจีรศักดิ์นุนปานเกษตรกรหมู่ที่เจ็ดตำบลทุ่งกระบืออำเภอยานตาขาวจังหวัดตรังใช้ในการกำจัดไข่ตัวหนอน ดักแด้และตัวเต็มวัยของด้วงแรดศัตรูปาล์มน้ำมันสำหรับวิธีการใช้เชื้อราเมตาไรเซียมในการควบคุมแมลงศัตรูพืชหลักการสำคัญคือเชื้อหรือสปอร์ต้องสัมผัสทุกตัวแมลงจึงจะสามารถเข้าไปในตัวแมลงและทำลายแมลงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนอนด้วงหนวดยาวด้วงแรดและปลวกซึ่งอาศัยอยู่ในดินจึงต้องหาวิธีที่เหมาะกับการอยู่อาศัยของแมลงและสภาพพื้นที่ปลูกพืชสำหรับวิธีการเทชายเพื่อป้องกันในปัจจุบันได้แก่ หนึ่ง โรยหรือหว่านเชื้อก่อนเตรียมดินปลูกพืชในอัตราหนึ่งกิโลกรัมต่อรายแล้วรีบไถกลบฝังทันทีเพื่อไม่ให้แสงแดดเผาทำลายเชื้อราสอง ละลายเชื้อราเมตาไรเซียมให้ได้แต่สปอร์แล้วผสมน้ำราดหรือฉีดพ่นลงไปในดินโดยใช้เชื้อราเมตาไรเซียมหนึ่งกิโลกรัมผสมน้ำสองร้อยลิตรผสมสารจับใบหรือน้ำยาล้างจานเล็กน้อยเพื่อลดแรงตึงผิวของเชื้อราให้เข้ากับน้ำได้ดีนำไปราดหรือใช้เครื่องพ่นยาฉีดพ่นลงดินและตามต้นพืชสามวิธีการละลายให้ได้แต่สปอร์สามารถใช้เชื้อราไปกับระบบน้ำหยดได้โดยใช้เชื้อราเมตาไรเซียมหนึ่งกิโลกรัมผสมน้ำสองร้อยลิตรสำหรับประชาชนที่สนใจเรียนรู้การผลิตขยายเชื้อราเมตาไรเซียมสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอยานตาขาวโทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง แปด หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง ณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน